ตอนกลางวันกำลังเที่ยงจ้า พากันนอนตม เล่นขี้โคลน โอ้โห แกว่งหางมาถืกซะนะ เล่นขี้โคลนกันนะคะ นอนแช่ตมแช่ มักหลายแล้ว เพราะว่าฮ้อนเนาะ นอนเจียกตม มาทีหลังเขาก็แหย่เขาซั่นเด้ แหย่กันเบียดกัน เอา กวนกัน นอนนำกันลูก นอนนำกัน อย่ากวนกัน ตอนเที่ยงจ้า พากันมัน กวนกัน อย่ากวนกัน เปิดน้ำลงให้ เปิดน้ำใส่สาน้อยให้เล่นตมเล่นน้ำเนาะ ชีวิตเด็กๆ กินหญ้าอิ่มแล้ว พากันมานอนตมนอนน้ำ แต่ว่าบ่ยอมเข้าคอก ถ้ามานาบ่ยอมเข้าคอกนอนเว็นเด้ แต่พากันนอนตมนอนน้ำ เจียกขี้ตม นอนเขียวเอียงอยู่ในตมนะ เขามักนอนแช่น้ำแช่โคลน บรรยากาศตอนเที่ยงวันนะคะ ใกล้เที่ยง บรรยากาศตอนใกล้เที่ยง เล่นขี้โคลน นอนเฉียวเอียงในน้ำ เย็นสบายพุ้นละ แดดอ่อน ค่อยลุกหากินใหม่บัดนี้ มาอยู่นาจะอิสระ อิสระคือบ่ได้ไล่เข้าคอก ให้เขาเรียกเอาเอง จะเข้าคอกนอนเว็นหรือจะนอนตมนอนน้ำ เพราะว่าคอกเขาแอ้มไว้เลยจ้า แอ้มลวด แอ้มลวดหนาม แอ้มเสาจวน แอ้มลวดหนาม เขาจะหากินตามอำเภอใจ หากินตามอำเภอใจ แล้วก็อยากมานอนน้ำก็มานอน อยากนอนน้ำ อยากเล่นตมก็มานอน อยากลุกขึ้นไปกินหญ้ายามใดก็จั่งลุก เป็นอิสระนะคะ ความสุขของเขา ถ้ามาอยู่นาก็จะเป็นความสุขอีกแบบ อิสระ นี่คือชบาแก้วกับแม่หมอนทอง สองแม่ลูก อยู่บ่อนี้ นอนขี้โคลน บ่ไปเบียดหมู่ เขาแพ้หมู่จ้า น่าสงสาร ถ้าเข้าหมู่ หมู่ก็โซนเนาะ เป็นโตที่แพ้ค่ะ แพ้หมู่ จะแพ้ทุกตัวในกลุ่ม ก็เลยไม่อยากเข้าไปกลุ่มใหญ่เนาะ ไม่อยากไปยุ่งในกลุ่มใหญ่ พาลูกอยู่ข้างนอกสองตัว ในกลุ่มนั้นก็รวมกลุ่มกัน ถ่ายทำให้เบิ่งตอนเที่ยงตอนกลางวันจ้า ถ่ายทำให้เบิ่งตอนแดดฮ้อนว่าเขาพากันอยู่จั่งใด เขาพากันนอนเจียกตมเจียกน้ำจ้า